ฮัลโหล
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยคุณป้าดวงเฮงขึ้นในข่าวว่ารวยคักรวยแน่นะครับที่งวดที่ผ่านมา
ว้ายบ่อยากอยากอยู่แม่บ้านลูกไปดีๆแม่เจ้า
<laughs>
เชื่อหรอกเอ้ยสิ
โอ้ย
สิ
ครับผม
สุขอบ อากับบ่นี่
อันนี้อยู่ใส่ครับผม
เอากินข้าวอยู่กินก๋วยเตี๋ยวไอ้เหี้ยน อันป้าแต๋วไปเอา
บ่โอ้
นี่เด้อ บ้านเลขที่เฮียนนี่แล้วว่าซั่นศูนย์เจ็ดนั่นต้องรถ
โอ
หกเจ็ดกับ้เจ็ดเนาะเออหกศูนย์เจ็ดเนาะ บ้านนี้เรียกนาเรียกนาแม่นเบิด เออเฮาเว้ากันเออ
โบย
เฮาเว้ากัน บ้านเลขที่ ศูนย์เจ็ด
พูดนะ ศูนย์ศูนย์หกกับเจ็ด
เอาว่ามา
ศูนย์หกกับเจ็ดหนึ่งมันมาทั้งบนทั้งล่างเนาะ โอ้ก็เลยได้บนได้ล่างเลยแมันบ่ครับมังหัน
อ้าวบนเดี๋ยวเราหลายก็ล่างเนาะล่างมันหาซื้อยากเนาะเจ็ดหนึ่ง
บ่ โอ
ร้าน้สาวกัน ร้านสาวกันเต็มแล้วย่าว่าซั่น
ครับ
เออเอาหวยที่ไปเฮ็ดจังไดเราหาเลาะซื้อทั้งตัวบาทนี้
<laughs>
โอ้ยมั่นใจศูนย์หกคักเนาะศูนย์หกพี่หลอกหลอกไล่คักไล่แน่เนาะ
อืมก็เลยกลาย
หลอกไล่ลูกไล่
ก็เลยมั่นใจตัวนั้นเลย
มั่นใจว่าโมหกหนึ่งกับหกศูนย์คักแล้ววะ
ครับ
แต่ว่าแปลกนี่ แปลกว่าเป็นอย่างคือบ่คิดว่าอยากซื้อเลขสามตัว
งวดที่ผ่านมาน่ะบ่บ่คิดอยากซื้อเลขสามตัวเลยบ่ครับ
แม่นถ้าไม่ซื้อแตกคัก
โอ้ยเก้าศูนย์หกน่ะติ
แม่น
อืม
เพราะว่าอันยายนั่งตำหมากจอกจอกอยู่แหมบ่ปากบ่เว้าหยังถ้าเป็นจังซั่นคือเป็นเก่าหั่นนะ
ครับ
เออ เออ
แต่ว่าบ่คิดว่าอยากซื้อเลขสามตัวเลย
เออเมื่อใดสิมานี่นะ
ก็ว่าสิขึ้นมื้ออื่นเช้านี่แหละครับพอดีป่วยมาสองมื้อแล้วครับสอง สองสามมื้อแล้วก็เลยก็เลยขับรถบ่ไหวก็เลยบ่ทันได้กลับตอนแรกว่าจะกลับมื้อนี้เดะ
มันก็เปิ้นนี่เนี่ย มันก็เปิ้นได้สาวสมัยเนี่ยเมื่อคืนได้เป็นซัดเบียร์กับใจบุญนี่เนาะ
แม่นบ่ <laughs>
ศูนย์คักเลย
โอ้ย อันนี้ก็ โอ้จักเป็นจั่งใดครับมันมันมันจักอากาศเปลี่ยนรึเป็นจั่งใดติดหวัด
แม่น
ตอนแรกคิดว่าเจ้าของสิเป็นโควิดเนาะอั่น แต่ว่าบ่ได้ตรวจดอกหวาครับกินยาอยู่สองมื้อมันก็เลยมันก็เลยไข้แหน่แล้วมื้อนี้
เออเออลองลองเบิ่ง
ก็เลยว่ามื้ออื่นนี่ล่ะครับมื้ออื่นนี่ล่ะว่าจะกลับแล้ว
เอออย่าท่านให้มันได้ไอ ให้มันได้ไอมันเศร้านั่นเศร้านั่นเศร้า
มันไอแล้วนี่ครับเริ่มไอแล้วมื้อนี้
หมอ
ครับนี่ก็เว้าเว้าหลายก็ มันย่อหลายก็อยากอยากไอแล้วนี่
แมนแมนมันมันสิเป็นจังซั่น ล่ะ
แต่ว่า
ฝันแล้วดินี่
ฮะ
ฝันแล้วดินี่
ฝันฝันฝันแล้วมันบอกอันผมเห็นอยู่อันคลิปแรกที่ใจบุญลงที่ไปนั่งอยู่ไอ้อยู่ไสล่ะคืออยู่อยู่หน้าพอเรื่องบ่ฮือคลิปแรก
แมนพอดีเขาไปพอดีเขาสิมาหา
ครับ
อืมก็เลยว่าถ่ายอยู่หันละเขาก็เลยวางสิ
ครับป้าฝันจักรอบแล้วนี่งวดนี้
ว่าฝันมื้อเช้านี่แล้วฝันคืนนี่วันทาง
โอ้วันพระมึกขึ้นวันพระกับฝันอีกแล้วเอาเอาเอาแต่ฝันแรกเลยครับสนะฝันแรกบ่ได้ชัดปานไหน
ฝันมัน มันสิเน้นเหรอมันสิเน้นบอกที่ว่าบอกไปว่าหาสามที่ว่าอันผู้ชายมาหาเด็กน้อยผู้ชายมาหาสามคน
ครับ แปลกหน้า คนแปลกหน้า
เออคนแปลกหน้าเด็กน้อยผู้ชายเขาก็ได้สี่หาสาม
ครับ
กับที่หนึ่งบ้านในที่เจ้าของล่ะ
ครับ
บ้านนี้อันเมื่อคืนนี่ได้ฝันว่าขับรถคันเขียวนี่ล่ะไปวัดภูไข่
ครับ
ไปวัดภูไข่แล้วมันหายแหม
รถ
รถหายแหม
รถหาย
เออรถหาย
เอา
<coughs> รถหายตัวจำได้เพราะเขาบอกว่า รถคันนี้มันมาหายอยู่ห้วยปูนะ
ครับ
เออมันออกข้างล่างข้างบนแถวนั้นนะมันออกแถวนั้นเฮียนพ่อตายเฮียนนี่แหละเฮียนยายแอลนี่ตาย
ครับ
มันออกหาสามหรือสามหาเนี่ยเลขล่างกับศูนย์หาสินะมันออกข้างล่างข้างบนเลย
อืม
นั่นนะอยู่ในรถน่ะเลขวนวนอยู่ในรถน่ะนะ
ครับ
เออนี่แหละมันมันไปขายแบบแบบนั้นนะแต่ว่าอยู่มือในมือคือนี่คือว่าไปแฟนไปตายอ้วนไปไปหาอยู่วัดภูไข่นะอยู่ในวัด
ครับ ครับ
อืมก็ติสีสีว่ามันสิมาย่ำให้ตามตู่บ่ฮู้จังก็เว้ากับอันแน่ไอ้แน่พารวยอยู่เพราะนั้นพารวยโทรมาอยู่มื้อเช้า
ครับผม
อืม
<coughs> เอาแล้วไอ้ฝันฝันที่แรกนี่ตีเป็นเลขสองตัวคือหาสามซื่อๆมันบ่ครับ
ฉันหาสามกับบ้านเลขที่เจ้าของอ่ะสี่หนึ่งอ่ะ
ครับ บ้านเลข
เท่านั้น
บ้านเลขที่สี่หนึ่งตี
อ่าบ้านนี้ก็เลยมามาฝันฝันเมื่อคืนว่ารถคันนี้มันจะมีเลขสี่ตัวเนาะอันบ่
แม่นครับ
เออสามเจ็ดศูนย์ห้านะ
อ่ะ สามสาม
การเข้าซอยออกมันก็มีหาสามมีหาศูนย์
ครับ
มาสั่น
อืม
ก็เลยแยกว่าไปวัดนี่ ไปวัดวัดนี่มันจะเป็นสำหรับอันอ่าฝันคือมันเป็นเก้าก็เป็นหาเนาะ
ครับ
อ่าก็เลยเอาเอามาใส่สามตัวอันเก้าเก้าหาสาม แล้วก็ห้าห้าสาม
ให้ว่าเน้นตัวที่ ตัวตัวที่มักสุดก็คือห้าสามแม่นบ่ครับคิดว่า
คิดว่า
ครับ
ต้องไปเลขวิ่งกับมาหาเด้
อ๋อลืมเลขวิ่งตัวไหนครับงวดนี้
เอาเลขวิ่งมาหากับสามเนาะ
อ๋อเลขวิ่งห้าสามเนาะ
มันมันมาหากับสามสามตีไข่
ครับ ครับ
แต่ว่าเสี่ยวบางหนึ่งมันมามันมาล่าง
ครับ
มันหาหนึ่งมาสองกับหนึ่งเนาะ
ครับ
วันนี้หนึ่งมาล่างแต่แต่สามที่งวดที่ผ่านมามันขึ้นบนนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้มาล่าง
อืม
ก็เลยก็เลยก็เลย มานี่ก็เลยว่าสามศูนย์ห้านะมันไม่ได้เห็นเขาเห็นเป็นเลขสามตัวนะ
ครับ
มานี่อันนี้สองตัวแล้วจะไปสีซ้อยเอานะ
ครับ
เพื่อที่ว่าย่ำแล้วล่ะคันว่ารถขั้นเขียวมาก
ครับ
เพราะว่ามันคือกันมันเด็กมันคือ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 กันนะ
อืม
กะถ้าฟังเบิ่งคู่สุดท้าย อีก
เอาป้าสิจับ อ่า จับออกมาจากทะเบียนรถสิจับตัวใดแน่ก่อนครับ
อัน จับออกมาจากทะเบียนรถคือ คือเขาบอกเขาบ่ได้จับออกมาคือเขาว่า เขาสิเขาว่าไปวัดไปวัดไหนเขาเสียมาใส่สามหา
ครับ
หาสามนะอันที่ว่าวัดเป็นเก้า
ครับ
เก้า หาสามที่เขาบอกไปแล้วนั่นบ่
ครับแม่น
แต่เขาเป็นเลขสามตัวนะ
อืม เลขสามตัวก็สิเป็นเก้าห้าสาม
เก้าห้าสามแล้วก็ห้าห้าสามหรือที่ห้าสามห้าก็ได้ แล้วก็สามศูนย์ห้า เฮ็ดเฮ็ดเป็นเลขสามตัวซื้อ
ครับ แล้วก็สามศูนย์ห้าเนาะ
อืมสามศูนย์ห้า
ครับ เอาส่วนเลขสองตัวก็นั่นล่ะเนาะตัวห้าสามแม่นบ่ครับ
แม่น
แล้วก็
เอาไว้สั้นก่อน
ครับ แล้วก็สิมีเอาฝันต่องวดคือห้าสามแล้วก็บ้านเลขที่สี่สิบเอ็ด
จ้ะ
แต่ฝันเมื่อคืนนี้ขอนสิแกล้งก็คือทะเบียนรถสามเจ็ดศูนย์ห้าไปวัดอาจารย์ไข่
อืมเฮาก็ลงไว้คือกันล่ะ
ครับบัดนี้ก็เลยจับสามตัวเป็นเก้าห้าสามกับห้าห้าสามแล้วก็ สามศูนย์ห้านี่ก็คือจับจากทะเบียนรถเนาะครับขันแมนแม่นบ่
เอาคือเก่าอืม
ครับจับออกมาจากทะเบียนรถคือสามศูนย์ห้า ถ้าเบิ่งตามลักษณะแล้วก็คือ ตัวที่สี่ ไอ้นี่อยู่ตอนนี้ก็คือห้าสามนั่นแหละไป
แม่นเน้นเน้นที่ว่าหาสามนี่
ครับ อืมห้าสามก็งามอยู่ครับห้าสามก็ได้
มันมาส้นกับเลขวิ่งไหม
ครับ
ตัวที่ว่า
ถ้า เลขวิ่งมันเคยจับกอดข้อกันมาอยู่บ่ครับ
ก็จะเอามาขายสักนิดใจบัดนี้เออ
<laughs> โอ้ย
โอ้ย
ไปกับว่าไปติ
ไปก็บ่ไผบัดนี้
เออ เลขวิ่งมันเคยจับข้อไอ้มันเคยจับข้อกันมันมันเคยกอดข้อกันมาบ่ครับ
บ่บ่ค่อยกอดดอก
เนาะตามที่ผมสังเกตเบิ่งก็ว่ามันบ่เห็นนั่นล่ะ
แม่ บ่เห็นบ่กอด
แต่ว่าก็คือว่าล่ะว่าทุกอย่างมันก็บ่แน่นอนเนาะครับเนาะมันเป็นไปได้เบิด
นาง
เอาลองเบิ่งถ้าเกิดว่าบ่มักตัวที่ป้าจับให้ไปเล่งที่ทะเบียนรถก็ได้หรือว่าซั่นก็อาจสิรอมาเน้นมาย้ำต่อไปก่อนอีกจักหน่อยเนาะครับเนาะ
บ่มา เจ็ดติบ่
ฮะ
บ่มาคือศูนย์เจ็ดบ่
ศูนย์เจ็ด <laughs> ศูนย์เจ็ดบ่มักบ่ติงวันนั้นบ่ออกซ้ำติ <laughs> เออเป็นแต่อยากหาวอยู่นี่เนาะ
แม่ คนถามเดี๋ยวดิ คนถามเดี๋ยวว่าอัน
ฮะ
คนมีโชคอันเราได้บ่เที่ยวนี้ว่าซั่น
<laughs> ถูกต้องครับผมได้อยู่ดิ
เออ
แต่ว่าได้ อ่าเกินทุนมาหน่อยนึงอ่ะล่ะให้ว่าบ่มักบ่มักเลขไอ้
เออ เออ
เจ็ดหนึ่งก็บ่มักศูนย์หกก็บ่มักครับแต่ว่าโค้งสุดท้ายคิดได้คิดดีก็เลย ก็เลยก็เลยว่ากันไว้จักหน่อยก่อนออกมาสิฉันสิเป็นหมาว่าซั่นครับสิบ่ได้นำเขาเจ้าว่าซั่น ก็เลยซื้อโค้งสุดท้ายไอ้ศูนย์หกนะซื้อศูนย์หก
อืม
ซื้อๆนี่นี่ครับบนอย่างเดียวพร้อม
อืม อืม
บนอย่างเดียวพร้อมศูนย์หกบ่กลับพร้อม โค้งสุดท้ายเลยก่อนไอ้นี่เลยประมาณบ่ายสองตอนนั้น
อืม
ก็เลยนั่นล่ะก็เลยใครอยู่แต่ว่าก็แปลกอยู่ที่ป้า ตั้งแต่สามงวดนี่เนาะตั้งแต่อ่า แต่งขันหาขึ้นบูชาตะกรุดมหาลาภนะ
อืม
ได้ซุงวดไหม บ่บ่ขาด
อืม
ถือตะเกียกตะกี้นี่ ได้เลขมากก็ซื้อบ่ถือ
อืม
เดี๋ยวไอ้สามงวดมานี่บ่คิดมักเลข จักงวดเด้หังหังซื้อคือเก่าแหม มันมีแนวมาเฮ็ดให้ซื้อตอนนั้นตอนโค้งสุดท้ายจังซี่ล่ะซุงวดซุงวดแล้วบัดนี้ก็ ถือตะกี้ถือก็ขาดทุนเนาะ
แม่น
อันเดี๋ยวนี้ก็
เฮา
แปลกอยู่ได้ซุงวดอยู่แต่ว่าก็บ่หลาย
เฮาน่ะ มันสองสามงวดมานี่คือบ่ตื่นเต้นบ่อยากซื้อเลขนี่ซื่อๆอยู่เที่ยวมันคือกัน
นิ่งๆนิ่งๆอยู่ติ
นิ่งๆซื่อๆอยู่
คนสิถือเลขเป็นซั่นล่ะ
บ่เลขมันสิเข้าบ่เป็นจังซี่บ่
ครับงวดนี้ก็เป็นคือเก่าแม่นบ่ครับ
เป็นคือเก่าเป็นซื่อๆ
อืม
ตั้งแต่นั้นมาพุ่นล่ะตั้งแต่อัน ขามันผิดพลาดแต่พุ่นมาล่ะบ่บ่บ่ได้ตื่นเต้นนำเลข
ครับ
ล่ะ
แต่ว่าผมคือมักเลขผมคือมักเลขสี่เนาะงวดนี้แหม
ก็เลย เป็นสี่ติ
ครับ แต่ว่าตัวมักมักสิบ่ออกคือว่าเหรอวะ
เดี๋ยว มันก็มาได้คือกัน
ครับ
อืม
มักเลขสี่วะนี่แหม
อืม
อันอันบ่แม่นหยังดอกว่าอันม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 าตามสูตรคำนวณครับเลขสี่
อืม
อืม
เลขวันอังคารออกวันอังคารแม่นบ่
แต่ว่าเลขประจำวันเลขกำลังวันอังคารมันสามศูนย์ห้าดิครับ
นั่นนั่นนั่น
เลขกำลังวันเลย
อืม
สามศูนย์ห้าครับเลขกำลังวันนี่
อืม อยู่บ่คือแล้วบ่บาด
จ้างว่าคือมาเข้ากับกำลังวันแต่สันนี่เลขของป้าก็ได้ ทะเบียนรถสามศูนย์ห้า
เนาะ ว่า บ่มักเขากั้นใจซื้อให้แหน่
<laughs> เอาวันนี้จักสองงวดแล้วเนาะครับเนาะมันบ่สองงวดติดแล้วมันบ่
จะบอกเขาเจ้ามันเลขบ่หลายตัวสองงวดบ่ฮู้
แม่น ครับสองงวดแม่นเลขบ่หลายตัวว่าสองงวดแล้วล่ะสองงวดติดละ
งวดนั้นมันสามแปดแปดเนาะมันมันบ่เข้าแม่นบ่
แม่นครับสามแปดแปดมันออกแปดเจ็ดสาม
อืมอืมเอาเฮาก็ได้เจ็ดสามอยู่เนี่ยแต่ว่าผู้อืมผู้อื่นนั่นบ่ได้ดอกเฮาบ่ได้บอก
ครับบัดนี้ ครับ ครับ
อืม
บัดนี้ก็มาเข้าศูนย์เจ็ดตรงๆเนาะบัดนี้ก็มาเข้าศูนย์หกตรงๆแล้วก็เข้า
ว่า
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งก็ให้ว่าตรงๆรถไปเจ็ดหนึ่งเพราะว่าทะเบียนรถหนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
นี่มีสองงวดนี่แหละที่มันเป๊ะ
ครับ
เป๊ะเราเด็กไอ้ตัวก่อนฝันก็บ่ได้ฝันหลาย
ครับ แมนแมนเลขว่าลายตัวเอาลองเบิ่งว่างวดนี้สิเป็นจังไดเพราะว่าจากที่ฝันอยู่นี่ เบิ่งแล้ว ฝันยังบ่ค่อยยังบ่ทันได้ชัดเจนปานใดเท่าที่ผมเบิ่งอยู่แหมไอ้ที่ที่ฟัง
นักอยู่นี่บ่
นะครับแม่นอยู่ครับ บ่ได้ชัดเจนปานใดอยู่เดะครับตัวเลขนี่ ก็เลย
จังว่าฟังฟังเบิ่ง
ก็เลยว่า ย่าน่ะสิมาย้ำให้อยู่ดอกติซั่นดอกจัก สามสี่มื้อ
หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอฟังย่ามาย้ำอีกรอบหนึ่งครับ
แม่นแม่นอืมฟังฟังเบิ่งมันยังหลายมืออยู่ดอก
ครับ แม่นอยู่ เอาโอเคครับผม
ไป
กันกินก๋วยเตี๋ยวกับวันอิ่มสำมันวะครับนี่ทั้งกิน <laughs> ทั้งกินทั้งไหนสัมผัส
เอาจะก็เกี่ยวกันเดี๋ยวค่อยพ้อกัน
โอเคครับผมครับ
ครับครับครับสวัสดีค่ะ